คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการรักตัวเองฉบับไม่มโนนะคะทุกคนแล้วก็เป็นฉบับ ของแอนเองนะคะทุกคนนะ ถ้าเราพูดถึงการรักตัวเองนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าการรักตัวเองเนี่ยคือการที่เราต้องมีเงินเยอะๆแล้ว ซื้อชุดสวยๆให้ตัวเองใส่ การรักตัวเองเนี่ยคือการที่เราต้องมีเงินเยอะๆแล้วพาตัวเองไปเที่ยวที่เราอยากจะไป การรักตัวเองคือการที่เรามีเงินเยอะๆแล้วซื้ออาหารอร่อยๆอย่างที่เราอยากจะกินการรักตัวเองคือการที่เรามีเงินเยอะๆแล้วเราอยากจะทำอะไรก็ได้ใช่หรือไม่ ตอบตรงนี้เลยนะคะทุกคนว่าใช่แล้วค่ะทุกคน <laughs> การรักตัวเองคือการที่มีเงินเยอะๆค่ะ <laughs> การรักตัวเองคือการที่จับเงินล้านการรักตัวเองคือการที่แบบอยากทำอะไรก็ได้ ถูกต้องแล้วนะคะทุกคนไม่เข้าใจผิดเลยนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยแค่อยากจะมาพูดถึงอีกมุมมองหนึ่งของการรักตัวเองที่หลายคนมองข้ามไปเนาะ แล้วก็เป็นการรักตัวเองในฉบับที่ทำได้ทันทีแม้ว่าจะไม่มีเงินสักบาทเลยณตอนนี้นะคะทุกคนโอเค ในฉบับของแอนนะคะทุกคนแอนแบ่งการรักตัวเองออกเป็น2ส่วนนะคะนั่นก็คือภายนอกและภายในค่ะซึ่งสิ่งเหล่าตะกี้ที่เราพูดไปไม่ว่าจะเป็นการเงินเยอะๆแล้วอยากจะทำอะไรก็ได้อันนั้นแอนเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นภายนอกซึ่งเราต้องมีด้วยอยู่แล้วนะคะมันก็สำคัญมากๆแต่อีกส่วนหนึ่ง ที่เป็นการรักตัวเองที่ไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการรักตัวเองจากภายในค่ะการรักตัวเองจากภายในสามารถทำได้ทันทีเลยแม้ว่าเราจะไม่มีเงินเลยนั่นคืออะไรฟังคลิปนี้ให้จบค่ะทุกคน และนี่คืออะไรทุกคนบังฉันอยู่ได้นะฉันอยากจะพูดแล้วนะคะโอเค การรักตัวเองจากภายใน เอางี้การรักตัวเองจากภายในคือการที่เราจะต้องพาตัวเอง หรือปล่อยให้ตัวเองอยู่ในห้วงของความรู้สึก ดีเป็นส่วนใหญ่นั่นเองค่ะทุกคนหมายความว่าจริงๆถ้าเราได้ มา ตั้งสติ แล้วสังเกตตัวเองตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าในหนึ่งวันนั้นเราจะมีกี่หมื่นกี่พัน ความคิดนะคะทุกคนโดยงานวิจัยเนี่ยเรามีเป็น 60,000 ถึง 70,000 ความคิดต่อวันอยู่แล้วแต่ว่า แค่จะบอกว่าถ้าเรามาตั้งสติดูตัวเองเนี่ย ต่อให้วันวันหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกอะไรต่างๆนานาคิดต่างๆนานามากมายแค่ไหน แต่ผลลัพธ์ของมันคือมันจะตกผลึกมันจะตกมาอยู่ในห้วงของความรู้สึกแค่2ความรู้สึกเท่านั้นนั่นก็คือความรู้สึกดีกับความรู้สึกไม่ดีค่ะ หมายความว่าการรักตัวเอง คือการที่เราจะต้องปล่อยให้เราอยู่ใน ห้วงของความรู้สึกที่ดีเป็นส่วนใหญ่ โอเคไหมนั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะ เราจะ ต้องทำให้ตัวเองไม่พบกับความรู้สึกไม่ดีเลยไม่ใช่ หมายความว่าถ้าเราเจอความรู้สึกไม่ดีแล้วเราจะอยู่กับมันไม่นานเราจะอยู่กับมันไม่นานเราจะให้มันเป็นบทเรียนมันจะให้เราบอกอะไรบางอย่างกับเราเท่านั้นแต่เราจะไม่ตกไปอยู่กับมันนานๆโอเคไหม ทีนี้ จุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะหลายคนจะยังไม่รู้นั่นก็คือแล้วความรู้สึกไม่ดี มันคืออะไรบ้าง เวลาที่เรากำลังโกรธใครสักคนหนึ่งเวลาที่เรากำลังเกลียดใครสักคนหนึ่งเวลาที่เรากำลังโมโหใครสักคนหนึ่งสิ่งเหล่านี้หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่ามันคือความรู้สึกไม่ดี แต่มันมีความรู้สึกไม่ดีอีกหลายอย่างที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ก็เลยปล่อยให้ตัวเองอยู่ในห้วงของความรู้สึกไม่ดีหรือปล่อยให้ตัวเองไม่รักตัวเองนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกที่เรากำลังน้อยใจใครสักคนหนึ่งความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมฉันทำสิ่งนี้ให้เธอฉันทำอะไรมากมายให้เธอทำไมเธอไม่ทำตอบกลับให้ฉันบ้างล่ะ มันกำลังเกิดความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับใครสักคนหนึ่งหรือทำไมแบบเฮ้ยทำไมเราไม่สวยสำหรับเธอทำไมเรา ไม่มีเงินพอสำหรับเธอทำไมเรา ไม่มีความสามารถพอสำหรับเธอก็คือไม่พอสำหรับใครสักคนหนึ่ง หรือแม้แต่ความรู้สึกกำลังสงสารใครสักคนหนึ่ง ความรู้สึกเหล่านี้เป็นความรู้สึกไม่ดี ทำไมถึงจัดเป็นความรู้สึกไม่ดีล่ะ เพราะว่าเรา สังเกตง่ายๆว่าเรากำลังรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า ดูว่าณขณะที่เรากำลังรู้สึกสิ่งเหล่านั้นอยู่ เรามีพลังหรือไม่มีพลัง ลองสังเกตตัวเองง่ายๆนะทุกคนเวลาที่เรากำลังน้อยใจใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย ถ้าทุกคนได้มาสังเกตตัวเองจะค้นพบว่าณขณะนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มีแรงณขณะนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มีพลังที่จะทำอะไร โอเคไหมหรือเรากำลังรู้สึกห่อเหี่ยว ก็นั่นแหละมันคือความรู้สึกไม่ดี และความรู้สึกไม่ดีมันเป็นการที่บ่งบอกว่าเป็นการที่ไม่รักตัวเองในมุมมองของแอนนะทำไมความรู้สึกไม่ดีมันถึงเป็นการ บ่งบอกว่าเป็นการไม่รักตัวเองล่ะ ก็เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีเรากำลังไม่มีพลัง เวลาที่เรากำลังไม่มีพลัง ถ้าเราไม่มีพลังจากภายในแล้ว เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนให้ร่างกายของเราไปทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการได้เลย เพราะฉะนั้นการรู้สึกไม่ดีจึงเป็นการไม่รักตัวเอง เพราะมันไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปทำสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ โอเคไหม ทีนี้ step ถัดมาเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วว่าอ๋อความรู้สึกดีคืออะไร ความรู้สึกไม่ดีคืออะไร step ถัดมาเนี่ย เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลา นั่นก็คือคอยจับอารมณ์ตัวเองตลอดเวลาว่าณขณะนี้ฉันกำลังรู้สึกอย่างไร ณขณะนี้ฉันกำลังรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีหากเรากำลังบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังรู้สึกน้อยใจคนเนี้ย เราต้องตีกลับมาให้ได้ว่าแล้วมันคือความรู้สึกดีหรือความรู้สึกไม่ดี นั่นก็คือเช็คจากพลังงานที่เรามีอยู่ว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกแบบ เหมือนมีพลังหรือไม่มีพลังเอาง่ายๆถ้าเรามีพลังก็คือมันกำลังรู้สึกดีถ้าเราไม่มีพลังก็คือเรากำลังรู้สึกไม่ดีโอเคไหม โอเค ถึง step ที่ต้องมีสติแล้วเนาะเราต้องมีสติจับตัวเองตลอดเวลา ไอ้ขั้นตอนเหล่านี้แหละทุกคนมันต้องใช้เวลาโอเคไหมเราไม่สามารถที่จะฝึก ไม่สามารถที่จะทำมันได้ในนาทีเดียวชั่วโมงเดียวหรือวันเดียวหรือแม้แต่เดือนเดียวปีเดียว มันต้องใช้เวลาในการฝึกฝน เพราะอะไรเพราะว่าสมองและร่างกายของเราเนี่ยมันถูก จำในรูปแบบเก่ามันถูก โมโหง่ายถูกน้อยใจง่ายถูกรู้สึกเศร้าง่าย ต่างๆเหล่านี้มันถูกจำแบบนั้นมายาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยสมองก็จะคอยชินกับการทำแบบนั้น การที่เราจะให้สมองเรียนรู้สิ่งใหม่เราจำเป็นต้องฝึกใช้เวลาในการฝึกฝนแล้วก็ให้เวลากับสมองและก็ ร่างกายจิตใจของเราโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยแค่จะมาบอกว่าสำหรับใครสักคนหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยตอนนี้ไม่มีเงินเลยตอนนี้ไม่มีแบบมองไม่เห็นอะไรดีเลยแล้วจะรักตัวเองได้อย่างไรเราสามารถรักตัวเองได้ง่ายๆจากการที่ ฝึกมองตัวเองฝึกกลับมาสังเกตตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอย่างไร ถ้าหากว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกไม่ดีคุณกำลังรู้สึกเสียใจอะไรก็แล้วแต่รู้สึกไม่ดี ให้ step แรกให้กลับมารู้ตัวว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกไม่ดีแล้ว ให้หยุดความรู้สึกไม่ดีนั้น แล้วดึงตัวเองไปในเส้นทางที่เราต้องการ ค่อยๆดึงตัวเองไปในเส้นทางที่เราต้องการไอ้พวก step นี้เนี่ยมันเป็น step ถัดมาละ step แรกเนี่ยให้รู้ตัวก่อนให้รู้ก่อนว่าตอนนี้กำลัง รู้สึกอะไร โอเคไหม ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรแล้วให้ โอเค แค่นี้เนี่ยมันก็ใช้เวลาแล้วนะทุกคน แค่นี้เราก็ใช้เวลาแล้วนะ บอกก่อนว่าตอนแรกๆที่ฝึกฝนตัวเองเนี่ย บางทีเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีแบบไปนานมากเป็นชั่วโมงอะ กว่าเราจะมารู้ตัวว่าเอ้ยตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกไม่ดีนะอย่างเงี้ย ทุกคนเก็ตปะสามารถเอาไปฝึกตัวเองได้ แล้วทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมาก เพราะการที่เราแค่จับว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ รู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาเลย บางทีเนี่ยแบบเป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคนกว่าเราจะรู้ตัวว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกโกรธใครสักคนหนึ่ง โอเคไหมโอเค เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่มาส่งต่อของการรักตัวเองเนาะรักตัวเองแม้ว่าคุณจะไม่มีเงินสักบาทณตอนนี้เลยคุณสามารถรักตัวเองได้ทันที และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มฝึกให้ภายในของเราแข็งแกร่ง เริ่มฝึกให้ภายในของเราเขาอยู่ในห้วงของการรู้สึกดีหรือว่าอยู่ในห้วงของการรักตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของเราก็จะเริ่มมีพลังค่ะ และร่างกายของเราก็จะเริ่มที่จะไปทำสิ่งอื่นๆใน step ถัดไป โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์หนึ่งละกันนะคะ ทุกคน คอมเมนต์หนึ่งหรือว่าคอมเมนต์ว่าชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาทำคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะ ส่วนคลิปวันนี้นะเป็นคลิปที่เพิ่งตื่นนอนนะ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันยังไม่ได้แต่งตัวนะคะ ก็เลยจืดๆนิดนึงนะ แต่ว่าคลิปต่อไปตั้งใจที่จะเป็นคลิปที่แบบแต่งหน้าแล้วค่อยมาถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนจะได้รู้สึกแบบสดชื่นขึ้นนะคะทุกคน โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน